มาแล้ว มาแล้วครับ ดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ เป็นไงครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเบียร์ ปลาเล็ก วันนี้พอดีคราวก่อนนะครับผม มาตีปลาช่อน แล้วเห็นว่าสลิดมันขึ้นเยอะนะครับ มาจะลองตกสลิดดูมั่งเทปนี้ เป็นมันหมูนะครับ เกี่ยวเล็กๆเบ็ดสีทอง ผมจะตกกับไม่มีทุ่นนะครับ ใส่มองปุ๊บมันดูดจุ๊บ เห็นเข้ามาในป่าแล้วเราก็วัดเลย ไปนี่ครับชิ้นเล็กๆแค่นี้เอง โอเคเหวี่ยงไปมันเบามากครับต้อง เหวี่ยงแรงๆหน่อย มาดูนะครับว่า จะมีแต้มหรือเปล่า โอเคครับมันป้าไม่มาตอดเหยื่อแล้ว รอดูรอดู โอ้ยเหี้ยหมอ หมอนะครับเห็นไหมน้ำกระจายเลย แต่ไม้นี้โดนปลาหมอนะครับ ปลาหมอ เราไม่เอานะปลาหมอ ตัวน้อยเกิน เราอันนี้เราตั้งใจตกสลิดนะครับ ปลาหมอเราไม่เอา มาแล้ว มาแล้วครับดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ เป็นไงครับ สลิดธรรมชาตินะครับสลิดธรรมชาติ ลงไปปุ๊บเนี่ยหายปุ๊บซัดได้เลย นี่ แล้วใช้มันหมูดีอย่างนึงคือ เหยื่อหนึ่งเราใช้ใส่ได้ หลายทีนะครับ ไป เราค่อยมานับแต้มกันวันนี้ เราจะได้กี่แต้มนะครับ นี่ใช้เหยื่อเดิมเลยนะ ผมจะใช้เหยื่อเดิมนะ เห็นหรือเปล่า โอเค แค่นี้พอ มาแล้ว มาแล้ว ชุบโอ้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 แรงดีครับแรงดี นี่ดูไซส์ สก่อน ดูยากมากเลย ชุบ กินไงวะเนี่ย เหยื่อเดิมครับ โหดูเยอะขนาด ดูว่ามันเยอะขนาดไหน ดูดมับมับ อยู่ดิอย่างเงี้ยดูดอย่างนี้ต้องอยู่แล้ว ดูดอย่างนี้ต้องอยู่แล้วครับ นานตัวก็ยังดีนะครับ ใส่สวยๆ แม่งกินลึกจัดตัวนี้ แต่เป็นตัวเล็กด้วยนะครับ โอเค ต่อ ใช้เหยื่อเดิมเลยเรา โอเคครับเมื่อกี้โทรศัพท์ร้อนนะถ่ายไม่ได้แดดมันร้อน ต่อกันเลย นี่จะตกให้ดูใหม่ โอ้ย ให้อยู่ แดดไม่ออกครับ อยู่ ครับอยู่ครับ ดูไซส์ดูไซส์ โอ้โห โอ้โห ไซส์ครับดูไซส์ครับ สุดยอดเลยอะ ปากบนนะครับพอดูดปุ๊บเราต้องใส่เลยเพราะมันดูดปล่อยดูดปล่อยนะปลาสลิด ตัวเล็กปลดยาก แข็งไปไหน ใส่ โอเคครับนะตอนนี้ก็ บ่ายโมงฝ่าแล้วนะครับแล้วก็ตกมา3-4 ชั่วโมงแล้วนะ นี่ก็แดดร้อนร้อนจัด แล้วก็ ปลามันค่อนข้างจะแบบไม่รู้จักเหยื่อเพราะผมไม่ได้มาอ่อยไม่ได้มาอะไรนะมาถึงปุ๊บก็มานั่งตกเลย ถ้าเหยื่อหมดด้วยแล้วพอก่อนวันนี้โหร้อนจัดไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเป็นลมนะครับ เดี๋ยวผมไปดู ผลงานวันนี้ก็พอได้ทอดนะครับก็คือ วันแรกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเหยื่อเอาอะไรมาโยนโยนโยนอ่อยไว้ให้มัน เข้าด้วยนะครับ เดี๋ยวดูผลงานกันครับ เป็นไงฝาปิดถังน้ำผมอินดี้ปะล่ะ โดเรมอนนะครับ นี่ ผมก็ไม่ได้นับนะว่ากี่แต้มนะ นี่ดูไซส์ ไซส์โอเค เดี๋ยวผมไปดูไปนับไปดูที่บ้านนะครับ
แบบเมื่อก่อนถ้าได้ก็ไม่
โอเคครับเรามาดูแต้มกันครับว่าวันนี้เราได้กี่แต้ม
แจ๊สามารถแบ่งปันไปทางไหนได้เลยอ่ะแค่ยังไม่ทันถึงมือก็หมดแล้ว
หนึ่ง
อืม ใช่ใช่ อืม
สองครับ
เออได้คราวนี้ถ้าได้จริงๆก็คือเยอะอะเยอะจนสามารถแบบตั้งตัวได้เลยอ่ะขวัญเอ้ย
สามครับ
ได้ผุดได้เกิดได้แบบโอ้โหบอกไม่ถูกเลยแต่ก็ดีใจด้วยนะป้าดีใจด้วยนะ
สี่ครับ
แบบ
ตัวนี้
อืม อืม จริงๆถ้า
ห้าครับ
อาจารย์เหรอ
หก
เหรอ เหรอ ท่วมหรือเปล่าไม่รู้
เจ็ด อาบน้ำแล้ว
ท่วมหรือเปล่า เออต้องลงสักครึ่งอ่ะ
แปด
อืม อืม
9
อืม อืมก็ให้เขาไปพักผ่อนบ้างเนาะ
10
ให้เขา เหรอ
11ปลาหมอ
อืม อืม อืมอืมอืมคิดตัวเอง แต่คุณแหม่มถ้าไปได้วันพาเขาไปตรวจเคสหน่อยสองเคสดีอะ
12ครับผม
แขนเป็นไรหรือเปล่า
โอเคหมด
แต่นี่แหละวันนี้แหละวันนี้แหละลุ้นไม่ใช่
โอเคหมดแล้วครับวันนี้ นี่ทั้งหมด 12แต้ม
แต่ไม่หรอกไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากมายหรอกเพราะว่ายังไงมันก็โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายให้ดูใหม่ครับวันนี้ปลามันเคี่ยวไม่ค่อยกัดไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่
ถ้ามันไม่โอเคอะไรนะเขาคงไม่ชวนผู้หญิงคนนี้เข้ามาด้วยหรอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมเหยื่อไปอ่อยเยอะๆนะครับ งั้นฝากนะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับ
แสดงว่าเขารู้ยังไงก็ทำอยู่แล้ว